สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหลักข้อเชื่ออัครทูต ซึ่งเป็นหลักข้อเชื่อที่มีความสำคัญหลักข้อเชื่อนี้มีความหมายลึกซึ้ง และมีประโยชน์มากนะครับหากพี่น้องได้อ่านบ่อยๆมันก็จะจำได้ไปเอง ก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังได้ครับเชิญครับพี่น้องครับถ้าถามว่าอะไรคือพื้นฐาน ความเชื่อและชีวิต ของเราทั้งหลายในพระเยซูคริสต์ คำตอบก็คือ พระเจ้าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงพระชนอยู่ทรงปกครองอยู่เหนือสรรพสิ่งตลอดไปเป็นนิจครับผมอยากจะนำพี่น้องได้มีโอกาสอ่านหลักข้อเชื่อครั้งหนึ่งนะครับ
ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระบิดา ทรงปฏิสนธิโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงกำเนิดจากมารีสาวพรหมจารี ทรงทนทุกข์ทรมานในสมัยที่ปอนติอัส ปีลาตปกครอง ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วมรณา ทรงถูกบรรจุไว้ในอุโมงค์ เสด็จลงสู่แดนมรณา ในวันที่สามทรงคืนพระชน พระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์ ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ที่สุด จากที่นั่น พระองค์จะเสด็จมาพิพากษาคนเป็นและคนตาย ข้าพเจ้าเชื่อวางใจ ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์ ในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาป การที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนิรันดร์ อาเมน
ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในเช้าวันนี้ข้าพงหลายได้มีโอกาสเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าโดยผ่านทางหลักข้อเชื่อของอัครธรรมทูตขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานสติปัญญาประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนไหวท่ามกลางข้าพงทั้งหลายให้ได้มีความเข้าใจมีความซาบซึ้งและสามารถนำไปปฏิบัติขอบคุณพระองค์ทูลขอการทรงนำของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับเมื่อเราอ่านหลักข้อเชื่อนะครับ จะเริ่มต้นด้วยคำว่าข้าพเจ้าเชื่อ I believe นะครับไม่ใช่ we believe แต่เราจะอ่านพร้อมๆกัน นั่นหมายความว่าเราเองทุกๆคนครับ คุณและผม ก็จะต้อง สำรวจว่า เราได้เชื่อ ตามที่เราได้อ่านหรือเราได้ท่องจำไว้หรือเปล่าผ่านมาแล้วนะครับ ทั้งหมด ที่พูดถึงเรื่องของหลักข้อเชื่อในภาคแรกภาคที่สอง ภาคแรกนั้นพูดถึงพระบิดา ภาคที่สองพูดถึง พระบุตรพระเยซูคริสต์ และภาคที่สามณเวลานี้ครับก็คือภาคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ ทำพระราชกิจของพระองค์ในการดำเนินชีวิต ให้กับพวกเรา พระราชกิจของพระองค์ในชีวิตของพวกเรานั้นคือการชำระให้บริสุทธิ์นะครับนี่คือภาคที่สามซึ่งเป็นภาคสุดท้าย และผมก็จะมีเวลาในวันนี้กับในวันในวันอาทิตย์หน้าในการที่จะแบ่งปันหลักข้อเชื่อหลักคำสอนนี้ เมื่อข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์ข้าพเจ้าก็จะพบกับหลักข้อเชื่อต่างๆเหล่านี้ครับ ในภาคที่สามนี้พูดถึงข้าพเจ้าเชื่อวางใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เชื่อมั่นในสากลคริสตจักรบริสุทธิ์เชื่อมั่นในการร่วมสมานฉันท์ระหว่างธรรมิกชน การอภัยโทษบาปการที่กายคืนชีพและสมบูรณ์ชีพนี่นี่คือภาคที่สาม ก็คือพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง ถ้าเราจะสรุปนะครับว่าภาคที่สามนี้ เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งหลายทุกคนครับ ซึ่งเป็นคริสตจักร และภารกิจหลักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในภาคที่สามนี้นะครับจะพูดถึง พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงกระทำอะไรในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมีพระราชกิจหลักๆเลยนะครับก็คือการชำระเราให้บริสุทธิ์พี่น้องครับมีความสำคัญในหลักข้อเชื่อในภาคนี้นะครับอยู่ห้าเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรื่องที่สองก็คือคริสตจักร ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานหรือ workplace ของพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสตจักรนั้น มีการร่วมสมานฉันท์ของธรรมิกชน มีการสามัคคีธรรมนั่นเอง และประการที่สามนะครับก็คือการอภัยโทษบาป ซึ่งเป็นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับและการที่กายคืนชีพ และชีวิตนิรันดร์ครับ มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทั้งสิ้นครับเป็นงานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กระทำในชีวิตของพวกเรา ครับเราจะไปถึงประการแรกนะครับ ถ้าเราดูในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเก้าเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า นี่คือพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ คำว่าพระมหาบัญชานั้นก็คือคำบัญชาหรือคำสั่งที่ยิ่งใหญ่ และพระมหาบัญชานี้ ได้บอกกับเรานะครับขอพี่น้องได้อ่านพร้อมกันนะครับพระมหาบัญชามัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเก้าครับ
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนชาติมาเป็นสาวกของเราจงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
พี่น้องเห็นนะครับ ว่าพระมหาบัญชานั้น หลักใหญ่ๆเลยนะครับหรือคำกริยาหลักเลยนะครับก็คือการนำชนชาติให้เป็นสาวก เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปสั้นๆว่าภารกิจหนักหลักในพระมหาบัญชาของพระเยซูก็คือการ ทำให้คนเป็นสาวกหรือการสร้างสาวกนั่นเอง และการสร้างสาวกนะครับก็จะมีการออกไปแล้วก็สอนนะครับแล้วก็ให้รับบัพติศมา และอะไรอีกหลายๆอย่างที่อยู่ภายใต้ร่มใหญ่นี้ก็คือ การ ทำคนให้เป็นสาวกจากคนที่ไม่เชื่อ นะครับสอนเขา ให้กำลังใจเขานำเขารับเชื่อ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาให้การดูแลเอาใจใส่ให้การอภิบาลให้คำปรึกษาต่างๆเติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นมา เขาจะมีเป้าหมายคือในที่สุด การเป็นสาวกที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของผู้เชื่อทั้งหลาย พี่น้องครับเราจะมาดูครับว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงเป็นพระภาคหนึ่ง ในตรีเอกานุภาพ ฉะนั้นนั่นหมายความว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เหมือนอย่างที่พระบิดาทรงเป็นพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าพระบิดานั้นเป็นพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงเป็นพระเจ้าเพราะอะไรครับประการแรกครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงมีพระนามเป็นพระเจ้าครับ พระองค์ทรงมีพระนามเป็นพระเจ้าในพระธรรมกิจการบทที่ห้าข้อที่สามและข้อที่สี่ เราจะพบนะครับว่าที่นี่นะครับท่านอัครทูตเปโตรท่านพูดกับอานาเนียครับในพระธรรมกิจการบทที่ห้าข้อที่สามและสี่นะครับ
เปโตรจึงถามว่า อานาเนีย ทำไมซาตานจึงควบคุมใจของเจ้าให้โกหกต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ และทำให้เจ้าเก็บค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้ เมื่อที่ดินยังอยู่ก็เป็นของเจ้าไม่ใช่หรือ เมื่อขายแล้วเงินก็ยังอยู่ในสิทธิอำนาจของเจ้าไม่ใช่หรือ มีอะไรทำให้ใจของเจ้าคิดทำอย่างนี้ เจ้าไม่ได้โกหกมนุษย์แต่โกหกพระเจ้า
ในข้อที่สามนะครับเราเห็นชัดเจนนะครับ ว่า อานาเนียนั้นเป็นคนที่โกหกพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคัมภีร์บอกว่าจนท่านมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เห็นไหมครับพอมาข้อที่สี่ครับ พระคัมภีร์สรุปว่า เจ้าไม่ได้โกหกมนุษย์แต่โกหกพระเจ้า นั่นหมายความว่าคำว่าพระเจ้ากับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับถูกใช้แทนที่กันและกันได้ เมื่อถูกใช้แทนที่กันและกันได้นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่านี่คือหลักฐานหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับที่บ่งบอกถึงความเป็นพระเจ้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าคุณโกหกพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เทียบเท่ากับว่าคุณโกหกพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระภาคหนึ่งในตรีเอกานุภาพนะครับ พระคัมภีร์ข้อหนึ่งครับหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหกครับ
ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน
นี่ครับที่นี่เป็นพระวิหารของพระเจ้าใช่ไหมครับเราทั้งหลายครับเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณ ของพระเจ้านั้นสถิตอยู่ในตัวเรานั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าพระวิญญาณนั้นก็คือพระเจ้านั่นเองระหว่างบรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามเนี่ยนะครับคือพระองค์เดียวกัน ร่างกายของเรานั้นเป็นวิหารและใครอยู่ในเราครับพระวิญญาณ วิหารของพระเจ้า ฉะนั้นพระวิญญาณเมื่อพระองค์อยู่ในชีวิตของเราอยู่ในตัวของเรานั้นก็เทียบเท่ากับว่าพระวิญญาณนั้นทรงเป็นพระเจ้านี่ชัดเจนมาก ทรงมีพระนามเป็นพระเจ้าประการต่อไปนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นอกจากมีพระนามเป็นพระเจ้าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังมีพระลักษณะของพระเจ้าอย่างบริบูรณ์พระวิญญาณทรงมีพระลักษณะเป็นพระเจ้าอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบนะครับ
พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง แม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า
คำว่าหยั่งรู้ทุกสิ่งพี่น้องครับพี่น้องคงจำได้นะครับผมสอนมี Omni O M N I นะครับอยู่สามประการคำว่าหยั่งรู้ทุกสิ่งนั้นก็ตรงกับคำว่า omniscience หมายความว่าทรงสัพพัญญูครับทรงสัพพัญญูหมายความว่าพระเจ้า ทรงสัพพัญญูพระลักษณะของพระองค์นั้นรู้ทุกสิ่งอย่างไม่มีสิ่งไหนที่พระเจ้าไม่รู้ เช่นเดียวกันครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระวิญญาณก็ทรงหยั่งรู้ทุกสิ่งนั่นหมายความว่านี่คือพระลักษณะของพระวิญญาณที่เป็นพระเจ้า ชัดเจนนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นพระเจ้าพี่น้องครับเราทำไมต้องเรียนรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้เพื่อที่เราจะปกป้องความเชื่อของเราเพื่อที่เราจะยืนยันความเชื่อของเรา เพื่อที่เราจะสอนความเชื่อนี้ออกไปว่าความเชื่อ ตรีเอกานุภาพนะครับเป็นความเชื่อที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์คือพระบิดา พระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นตรีเอกานุภาพครับ พระธรรมฮีบรูบทที่เก้าข้อสิบสี่ครับเรามาดู
มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระโลหิตของพระคริสต์ผู้ทรงถวายพระองค์เองที่ปราศจากตำหนิแด่พระเจ้า โดยพระวิญญาณนิรันดร์ก็จะทรงชำระมโนธรรมของเราจากการประพฤติที่เปล่าประโยชน์ เพื่อเราจะปฏิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่
พี่น้องเห็นตรีเอกานุภาพในพระคัมภีร์ข้อนี้ไหมครับ มีพระเยซูคริสต์นะครับ ผู้ถวายพระองค์เองและก็แด่พระเจ้าครับหมายถึงพระบิดาครับ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือตรีเอกานุภาพที่พบอยู่ในข้อนี้นะครับพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละครับคือสิ่งที่ทั้งสามนะครับพระภาคนั้นประสานกันเรียกว่าสามประสานครับสามประสานนี้ทำให้เราอะไรครับทำให้เรานั้นได้ออกจากความตายไปสู่ชีวิตนะครับชำระ ชีวิตของพวกเรา นั่นคือโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเราจะเห็นนะครับว่าพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอย่างที่ผมได้เรียนไว้ตั้งแต่ต้นก็คือชำระเราให้บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำนะครับ เป็น งานที่พระเจ้าเท่านั้นถึงจะทำได้ นะครับผมขอเน้นนะครับสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นถึงจะทำได้เรามาดูกันนะครับว่าอะไรที่พระเจ้าทำได้เท่านั้น คนอื่นทำไม่ได้สิ่งอื่นทำไม่ได้เชิญครับปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่สองครับ
แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น
เห็นไหมครับว่า พระวิญญาณนั้นพระองค์อยู่ตั้งแต่ เริ่มสร้างโลกในขณะที่ พระเจ้าสร้างโลกพระวิญญาณก็ร่วมสร้างกันนะครับกับพระเจ้าด้วยที่นี่บอกว่าพระวิญญาณของพระเจ้า คือพระเจ้านั่นเองทิทัสบทที่สามข้อที่ห้า
พระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์โดยผ่านการชำระให้บังเกิดใหม่ และสร้างใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์
พี่น้องครับพระราชกิจที่พระเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้คืออะไรครับการทรงสร้าง ปฐมกาลบทที่หนึ่งเราได้อ่านไปแล้วนะครับพระวิญญาณปกอยู่เหนือน้ำนั้นพระองค์มี การทรงสร้างสามารถที่จะสร้างได้ครับมีพระเจ้าเท่านั้นและพระวิญญาณทรงเป็นพระเจ้าในข้อนี้ก็เหมือนกันครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์สร้างครับสร้างใครใหม่ครับสร้างพวกเราใหม่สร้างจิตใจสร้างชีวิตของเราใหม่ประทานการบังเกิดใหม่ให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นนี่คือภารกิจ เดียวนะครับที่พระเจ้าเดียวเท่านั้นทำได้พระองค์ทำได้เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นนะครับ หลักโดยรวมของพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราไปดูในหัวข้อต่อไปนะครับ ว่าถ้าถามว่าพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นคืออะไร พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นคืออะไรคำตอบก็คือ การ sanctification sanctification คือการชำระให้บริสุทธิ์นะครับ ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตครับว่าการชำระให้บริสุทธิ์นั้นมีอยู่สองมิติหรือสองกรณีด้วยกันครับสองความหมายในเรื่องของการชำระให้บริสุทธิ์ใช้ในวงกว้างก็ได้ใช้ในวงจำกัดหรือวงแคบก็ได้ ในวงกว้างนะครับในวงกว้างคือพันธกิจโดยรวมก็คือพูดในร่มใหญ่ๆนะครับก็คือ พระวิญญาณชำระ ชำระให้บริสุทธิ์นี่คือพระราชกิจโดยรวมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ และภารกิจหรือพระราชกิจในวงจำกัดนั้นก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนำทางและเสริมกำลังพวกเราแต่ละคนอันนี้คือวงจำกัดครับคือจำกัดอยู่ในชีวิตของพวกเราแต่ละคนในวงกว้างพระวิญญาณชำระพระวิญญาณทำภารกิจของพระองค์ทั่วโลก แต่ในเวลาเดียวกันครับวงแคบหรือเฉพาะเจาะจงก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราแต่ละคน พี่น้องครับเราจะมาดูต่อนะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่ เราจะเห็นว่า นี่คือข้อพระคัมภีร์ที่มีความสำคัญมากครับ ที่ทำให้เรารู้จักการชำระให้บริสุทธิ์ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์และ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถเข้าใจเรื่องราวฝ่ายวิญญาณด้วยนี่ Amazing มากนะครับเราจะเข้าใจเรื่องราวฝ่ายวิญญาณเพราะอะไรครับเพราะว่าเรารับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของเราและพระวิญญาณนั้นก็ทำงานในชีวิตของเราทำให้เราแยกแยะได้เชิญอ่านด้วยกันนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่ครับ
แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่และเขาไม่สามารถเข้าใจ ก็จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ
พี่น้องก็มีคำสำคัญอยู่ที่นี่ครับคำว่าวินิจฉัยวินิจฉัยคืออะไรครับผมคิดถึงหมอครับเวลาหมอเนี่ยวินิจฉัยโรค นะครับว่าคุณเป็นโควิดหรือไม่เป็นโควิด มันต้องมีการวินิจฉัยเป็นการตัดสินครับและการวินิจฉัยเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นศาลนะครับ ถ้าเป็นหมอที่จะต้องดูผลชิ้นเนื้อนะครับเขาจะต้องบอกได้ว่า ชิ้นเนื้อของคนผู้ป่วยหรือคนไข้คนนี้เป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง มันเทียบเท่ากับเป็นศาลเลยนะครับ พิพากษาเหมือนกับศาลฎีกานะครับพอพิพากษามาแล้วเนี่ยคือชัดเจน ไม่มีอะไรที่มากไปกว่านี้แล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะประทานจิตวินิจฉัยหรือการแยกแยะหรือการสังเกตฝ่ายวิญญาณภาษาอังกฤษเรียกว่า discernment spirit ก็คือของประทานในการแยกแยะของประทานในการวิเคราะห์ของประทานในการที่เราจะรู้ว่า อะไรคืออะไร และนั่นคือสิ่งที่เป็นพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เราทั้งหลาย ได้เติบโตขึ้น ทำให้เราทั้งหลายจะตอบสนองต่อสิ่งต่างที่ เกิดขึ้นหรือเข้ามาในชีวิตของพวกเรา พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สามครับ
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอบอกให้ทราบว่าไม่มีใครที่พูดโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะพูดว่าให้เยซูเป็นที่สาปแช่งและไม่มีใครสามารถพูดว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านอกจากจะพูดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
พี่น้องครับชีวิตของพวกเรานะครับมีความจำเป็นที่จะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเป็นผู้ที่ริเริ่ม นะครับเป็นผู้สร้างชีวิตของเรา และในวิการนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้เราเติบโตและยังดูแลความเชื่อความศรัทธาของเราด้วย ตรงนี้นะครับ ในการแยกแยะเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าพระคัมภีร์บอกว่าโดยพระวิญญาณของพระเจ้า นะครับไม่มีใครครับที่มีพระวิญญาณแล้วจะสาปแช่งพระเยซูไม่มีใครที่มีพระวิญญาณแล้วนะครับจะไม่ยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับ การที่คนคนหนึ่งหรือคริสตจักรแห่งหนึ่งจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทับอยู่ท่ามกลางผู้เชื่อในคริสตจักรนั้นคริสตจักรนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องยอมรับพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าคริสตจักรใดความเชื่อใดลัทธิใด ที่ไม่ยอมรับพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านั้น นั่นไม่ได้เรียกว่าคริสตจักรครับ ในทางกลับกันถ้าใครก็ตามที่สาปแช่งพระเยซู คนนั้น ไม่ได้เป็นคริสเตียนไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าและพวกเขาไม่ได้พูด สิ่งนี้ ที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ได้เป็นเจ้าของ ชีวิตของเขาพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ไม่ได้ครอบครองชีวิตของเขานั่นแสดงว่าคนคนนั้นนั้นไม่ได้เชื่อพระเจ้าไม่ได้รับความรอดไม่ได้บังเกิดใหม่ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ น่าสนใจ ในขณะเดียวกันครับน่าเสียดาย เพราะว่ามี องค์กรที่คล้ายคริสตจักรหรือแม้กระทั่งองค์กรที่เรียกตัวเองว่าคริสตจักรแต่ไม่ยอมรับพระเยซูเป็นพระเจ้า และนั่นนะครับคือเขาไม่มีพระวิญญาณเมื่อเขาไม่มีพระวิญญาณในชีวิต ก็นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้เป็นคริสตจักรครับไม่ได้เป็นของพระเยซู ต่อไปนะครับถ้าถามว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำอะไรในการนำพวกเรา ให้มาถึงความเชื่อความศรัทธา คำตอบครับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ได้เรียกข้าพเจ้าผ่านข่าวประเสริฐ พระวิญญาณบริสุทธิ์มอบความเข้าใจประทานความเข้าใจให้กับพวกเรา ประทานความสว่างให้กับพวกเรา พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรียกเรา ประทานความศรัทธาในพระเยซูคริสต์และเราได้รับชีวิตนิรันดร์ และนี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ผมอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสเข้าใจคำนี้ครับว่าความเข้าใจและความสว่าง ความเข้าใจและความสว่างนั้น ภาษาอังกฤษนั้นใช้คำว่า illumination illumination illuminate แปลว่าอะไรครับแปลว่าทำให้มันสว่าง ทำให้เกิดความแจ่มแจ้ง ทำให้เกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้นนี่คือศัพท์ที่มีความสำคัญทางด้านศาสนศาสตร์นะครับ หลายๆคนนะครับใช้ศัพท์สลับกันสลับกันยังไงครับบางคนบอกว่าเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจข้าพเจ้า พระคัมภีร์มีเขียนนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจคนที่อยู่ในพระคัมภีร์แต่ในสมัยนี้นะครับเรามีพระคัมภีร์เรียบร้อยแล้วครับเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์หรือทำอะไร หลายสิ่งหลายอย่างครับ เราจะไม่ใช้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจผมดลใจอาจารย์ศึกษาดลใจคนนั้นคนนี้ แต่เราจะใช้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระเจ้า ส่องสว่าง ให้ผมเข้าใจพระวจนะของพระเจ้า ให้ผมเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้ผมเข้าใจในสิ่งต่างที่ผมสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรมาจากการทรงนำของพระเจ้าอะไรเป็นเจตนารมณ์ของพระเจ้าเจตจำนงของพระเจ้านี่แหละครับคือการส่องสว่างเพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าเราจะใช้ศัพท์อย่างถูกต้อง ว่าต่อไปนี้นะครับเราจะไม่ใช้ว่าดลใจเพราะว่าดลใจนั้นใช้กับพระคัมภีร์เท่านั้นนะครับเราไม่เราไม่บอกกับบอกบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตรัส ในลักษณะที่จะเป็นพระวจนะของพระเจ้าและบอกกับพวกเราว่าพระเจ้าตรัสอย่างนี้ตรัสอย่างนี้ตรัสอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ ผมอยากจะให้เรากลับมาสู่พระวจนะของพระเจ้าก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ส่องสว่างให้ผมเข้าใจอย่างนี้
ครับพี่น้องครับด้วยความจำกัดเรื่องเวลาซึ่งไม่อยากให้ยาวเกินไปนะครับขอเชิญพี่น้องติดตามต่อในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ